สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับตัวละครที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือ Angelica Ainsworth ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Angelica Ainsworth ลูกสาวคนโตของตระกูลเอนเวิร์ดและพี่สาวของจูเลียน เธอได้ตายลงในช่วงท้ายของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4และจิตสำนึกของเธอได้ถูกนำมาสร้างเป็นตุ๊กตาเพื่อทำหน้าที่เป็นข้ารับใช้ให้กับตระกูลต่อไป ในตอนที่ยังมีชีวิตเธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและอ่อนโยน แต่หลังจากที่ถูกนำมาทำเป็นตุ๊กตา แองเจลิก้าสูญเสียอารมณ์ความรู้สึกไปกว่า 90% ดังนั้นจึงทำให้เธอกลายเป็นคนเย็นชา และเมื่อเวลาผ่านไปอารมณ์ต่างๆของเธอก็จะค่อยๆหายไป ในตอนช่วงท้ายแองเจลิก้าที่ได้สูญเสียอารมณ์ไปกว่า 98% แต่แองเจลิก้าก็ยังคงเป็นห่วงน้องชายของเธออย่างจูเลียน โดยที่เธอได้ร้องไห้และขอให้อิริยาช่วยเหลือจูเลียนและโลกของเธอด้วย บทบาทในเนื้อเรื่องของแองเจลิก้าโดยจะขอเรียงตามไทม์ไลน์ในเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นในโลกคู่ขนานของมิยูก่อนนะครับ เธอได้ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกตอนที่จูเลียนได้ไปชิงตัวของมิยูมาจากเอเมชิโร่ เธอได้ใช้อาวุธจาก Gates of Babylon โจมตีใส่ชิโร่ก่อนที่จะหายตัวไปพร้อมกับจูเลียนและมิยู ในช่วงท้ายของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 5 หลังจากที่เอเมชิโร่สามารถเอาชนะผู้ใช้ Class Card คนอื่นได้ทั้งหมด และได้กลายเป็นผู้ชนะสงคราม เธอได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อขัดขวางไม่ให้ความปรารถนาที่ชิโร่ขอพรจากจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นจริง เธอได้บอกกับชิโร่ว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เขาขอไปนั้นจะไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่แท้จริงได้ ด้วยการที่ Class Card อาร์เชอร์ที่ชิโร่ได้ใส่เข้าไปเป็น Class Card ของปลอม และได้เข้าโจมตีใส่ชิโร่ แต่ชิโร่ก็สามารถสวนกลับการโจมตีนั้นด้วยการสร้างดาบจำลองขึ้นมาเพื่อป้องกัน ในระหว่างการเผชิญหน้าครั้งนี้เอมิชิโร่ได้ทำการเปิดใช้ Reality Marble Unlimited Blade Works ทำให้การต่อสู้ต้องดำเนินอยู่ในโลกแห่งนี้ จนสุดท้ายแองเจลิก้าได้เปิดใช้งาน AR เพื่อโจมตีปิดฉาก แม้ว่าเอมิชิโร่จะใช้ดาบทั้งหมดใน Unlimited Blade Works เพื่อเข้าต่อสู้แต่ก็ไม่สามารถป้องกันได้ และได้พ่ายแพ้ไป แต่หลังจากที่แองเจลิก้ากลับมามิยูและ Class Card ทั้งหมดก็ได้หายไป อันเป็นผลมาจากความปรารถนาของเอมิชิโร่ที่ต้องการโลกที่ทำให้มิยูนั้นมีความสุข และด้วยการที่โลกแห่งนี้กำลังจะตายจึงไม่สามารถทำตามความปรารถนานั้นในโลกแห่งนี้ได้ จอกจึงได้ส่งตัวของมิยูและ Class Card ทั้งหมดไปสู่โลกคู่ขนาน ที่สามารถทำให้ความปรารถนานั้นเป็นความจริงได้ ต่อมาในเหตุการณ์ภาค 2หลังจากการต่อสู้ของกิลกาเมส อิลิยาและมิยู เมื่อ Class Card ใบที่ 8 หรือกิลกาเมสได้ทำการเปิดใช้งานอินุมาเอลิส เป็นผลให้เกิดรอยแยกระหว่างมิติทำให้แองเจลิก้าได้เข้ามาในโลกของอิลิยาพร้อมกับเบียทริส และได้พาตัวของมิยูกลับไปสู่โลกเดิม และเหตุการณ์ในภาคที่ 3 เธอได้พบกับกิลกาเมส อิริยาและธนากะในปราสาทของตระกูลเอ็นเวิร์ด เธอได้ทำการ install การ์ดคลาสอาร์เชอร์เพื่อเข้าโจมตี แต่ก็ถูกหยุดไว้ด้วยฝีมือของกิลกาเมส ในระหว่างการต่อสู้เธอได้เสียเปรียบในการต่อสู้กับกิลกาเมสที่เป็นวีรชนที่แท้จริง แต่เธอก็สามารถพลิกสถานการณ์ด้วยคลาสการ์ดไร้นาม แต่สุดท้ายการต่อสู้ก็ถูกขัดจังหวะโดยเบียทริสและมยอเนียของเธอ ในการต่อสู้เพื่อชิงตัวของมิยูครั้งที่ 2 เธอได้เข้าโจมตีใส่อิริยาด้วยอิกอัลลิมา แต่ก็ถูกป้องกันโดยโรไออัสที่คุโระสร้างขึ้นมา ในการต่อสู้ครั้งนี้เธอได้เข้าปะทะกับเอมิชิโร่อีกครั้ง โดยที่ชิโร่ได้เข้าโจมตีใส่เธอด้วยความร่วมมือของคุโระ ทำให้เธอถูกโค่นลงในที่สุด หลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้เองแองเจลิก้าก็ถูกทิ้งไว้ในสนามรบ กลุ่มของอิริยาจึงได้พาตัวของเธอกลับไปด้วยเพราะไม่สามารถทิ้งเธอไว้ตามลำพังได้ ในด้านความสามารถแองเจลิก้าเป็นผู้ใช้คลาสการ์ดกิลกาเมสทำให้เธอนั้นมีความสามารถเหมือนกับกิลกาเมสคือ Gates of Babylon ระดับ E ถึง A บวกบวกเป็นเส้นทางกับบาบิโลนเมืองแห่งทองคำเพื่อนำสมบัติวีรชนจากคลังสมบัติออกมาใช้ รูปลักษณ์ที่แท้จริงของมันคือดาบรูปกุญแจ โดยความสามารถนี้ของเธอจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยการที่คลาสการ์ดของเธอนั้นถูกดึงพลังส่วนหนึ่งออกไป กลายเป็นกิลกาเมสในวัยเด็ก แต่หากเปรียบเทียบกันแล้วสมบัติวีรชนที่เธอครอบครองนั้นมีมากมายกว่ากิลกาเมสร่างเด็กที่ถูกแยกออกมา อินุมาเอลิส ดาบดาราแห่งการสรรสร้างที่แบ่งแยกพิภพและสวรรค์ ระดับ EX โดยความสามารถนี้จะถูกอธิบายว่า ในสมัยโบราณเมื่อนานแสนนานมาแล้ว มันเคยเป็นดวงดาวที่แบ่งแยกโลกและสวรรค์ออกจากกัน มันสามารถสร้างพายุที่รุนแรงเกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์ที่สามารถบดขยี้เป้าหมายไปพร้อมกับโลกใบนี้ เอนคิดู โซ่ที่สามารถบังคับและควบคุมได้อย่างอิสระ และยิ่งผู้ที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่นี้มีความเป็นเทพสูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรัดแน่นและทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น และนอกจากที่เธอจะมีความสามารถของคลาสการแล้ว เธอยังมีความสามารถใช้เวทมนต์ประจำตระกูลเอ็นเวิร์ดที่มีชื่อว่า Flat Air ที่สามารถบิดเบือนมิติได้ โดยเธอสามารถใช้เวทนี้เพื่อเบี่ยงการโจมตีให้ไร้ผล โดยการส่งการโจมตีนั้นไปสู่ที่อื่น โดยนอกจากนี้เธอยังสามารถใช้ความสามารถนี้คู่กับ Gates of Babylon โดยการสร้าง Flash Air มาและยิงอาวุธใส่ Flash Air ที่สร้างขึ้นทำให้สมบัติวีรชนนั้นเร่งความเร็วมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี